แล้วก็ Copy Cat
She could steal the appearance and powers of anyone she wants.
Copy Cat สาม จี้พลังห้า
In Marvel Snap,
ตอนที่เราจั่ว Copy Cat ขึ้นมาบนมือ Copy Cat จะทำการ Copy ความสามารถของการ์ดที่อยู่ใต้สุดของ deck ฝั่งตรงข้าม ความ crazy ความ crazy ก็เดี๋ยวดูในคลิปเอา ใบนี้น่าจะเป็นใบเดียวที่เก่งเลยมั้ง ใบเดียวที่เก่งที่อยู่ในกล่องนะ แบบที่ต้องเปิดกล่องหาที่ต้องใช้โทเค็นซื้อ นี่น่าจะเป็นใบที่คุ้มที่สุดแล้ว
Copycat steals the text of the bottom card in your opponent's deck,
ขโมย Doctor Doom Doom ตั้งแต่ turn สาม
letting you know exactly what card they likely won't be able to draw.
Imitadora, imitadora,
ขโมย Doc Ock ขโมย Galactus
mirará su carta inferior.
ขโมย Gwenpool
Imitadora, imitadora,
Doc Ock เนี่ย turn สาม Galactus เนี่ย turn สาม
por toda habilidad que no tendrá.
แบบ amazing เออคือคือมันมันเป็นการ์ดที่เพดานความเก่งสูงเหมือน Iron Lad แล้วมันได้ในเรื่องของข้อมูลด้วย ก็คือเราจะรู้ว่าเออเขาไม่มี play ปิดอะไรแล้ว ไม่มีการ์ดอะไรแล้ว โดนเราขโมยไปแล้วอะไรอย่างนี้ Copy หรือ Steal อ่าขโมยมาเลยอ่ะ ขโมยความสามารถมาเลย ไม่ไม่ได้ Copy
Hydra Bob.
อ่าแล้วก็พี่
In Marvel Snap, he runs
Hydra Bob การ์ดที่ trash ที่สุดในยุค
to another location every turn if someone snaps.
ถ้ามีคน snap พี่บ๊อบจะย้าย ว้าว
En la hiedra hay una gallina, como nadie sabe que huye, beneficia cartas como Kraven y por supuesto a Miles Morales.
amazing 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 อ่ะแล้วก็การ์ดใบใหม่
Nova.
Cassandra Nova ครับ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าจะเก่งในซีซั่นนี้ Cassandra Nova สาม จี้พลังหนึ่งเปิดตัวขโมยพลังจากการ์ดใน deck ฝั่งตรงข้ามมาใบละหนึ่งหน่วย ให้กลายเป็นพลังของตัวเอง ถ้าใน deck ฝั่งตรงข้ามมีการ์ดหกใบ Cassandra จะไปลดพลังของการ์ดหกใบนั้นลงหนึ่งหน่วย แล้วก็เอาพลัง หก มาเป็นของตัวเอง ก็กลายเป็น สาม จี้พลัง เจ็ด นะครับ ซึ่งมันมี deck deck หนึ่งใน meta ตอนนี้ที่ Cassandra สามารถไปต่อกรได้แบบทรงประสิทธิภาพมากนะครับ deck ที่มีการ์ด ยี่สิบ กว่าใบ ถ้า deck ที่มีการ์ด ยี่สิบ กว่าใบโดน Cassandra Nova ไปก็เท่ากับว่า Cassandra จะกลายเป็น สาม จี้พลัง ยี่สิบ รวมกับที่ไปลด stat ใน deck ฝั่งตรงข้ามก็คือ value เป็น สาม จี้พลัง สี่สิบ สามสิบ ได้แบบง่ายๆ มัน Amazing ที่สุดในยุคนะครับ นี่คือเครื่องมือต่อกร Arishem อีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจาก Darkhawk นะ เล่น turn สาม ก็คือแทบจะการันตีชนะเลนหนึ่งได้เลยปะมันคือ สาม จี้พลัง ยี่สิบอะแล้วที่สำคัญเลยคือการ์ดใบนี้คุณสามารถได้รับมันแบบฟรีๆได้นะ Cassandra Nova จะเป็นของรางวัลในโหมดใหม่ของ Marvel Snap ที่จะมาตอนสิ้นเดือนโหมดโต๊ะอาหารของ Deadpool นะครับ
Ajax.
อ่า Ajak นะครับ ห้า จี้พลัง ห้า ความสามารถต่อเนื่องอ่า Ajak จะได้บวก หนึ่ง พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนสนามที่โดนลบพลังอยู่ที่มีพลังติดลบอยู่ Reverse Gilgamesh ถ้าพี่ Gilgamesh จะได้พลังบวก หนึ่ง ตามเลขเขียวที่อยู่บนสนาม พี่ Ajak ก็คือจะได้พลังบวก หนึ่ง ตามจำนวนเลขแดงที่อยู่บนสนามนะครับต้องเป็นเลขสีแดงใช่ไหมแบบต้องลดจากจุดหนึ่งมาในจุดที่น้อยกว่า อย่างเช่นถ้าเป็นการ์ดพลัง สี่ ก็ต้องถูกลดจาก สี่ เหลือ สาม ถ้ามี Blue Marvel buff จาก สาม กลายเป็น สี่ เหมือนเดิม Ajak ก็ไม่น่าจะได้ไม่ไม่น่าจะได้บวกพลังมั้ง ส่วนตัวคิดว่าไม่เก่งอะ <laughs> มันดูใช้ยากยังไงก็ไม่รู้ มันคือ ห้า จี้พลัง ห้า ต้อง stat เท่าไหร่มันถึงจะคุ้มอะ ห้า จี้พลัง ห้า ที่เป็นการ์ด stat ล้วนอะผมว่าปัญหามันจะเหมือนแบบมันจะเหมือนกิลกาแมสตอนเข้ามาแรกๆอะก็คือ stat มันน้อยเกินเว้ย ห้า จี้พลัง ห้า ถ้าจะเล่นในฐานะการ์ด stat ล้วนเดี๋ยวนี้ก็คือต้องพลัง สิบ บวกอะซึ่งไอ้พวกพลัง เจ็ด มันมาพร้อมกับความสามารถดีๆทั้งหมดใช่ไหมเซอร์ซี่พลัง เจ็ด เพิ่มพลังให้การ์ดใบอื่นของเราได้ลีเจียนพลัง เจ็ด มีโอกาสเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดได้ ถ้าจะเข้ามาในฐานะการ์ด stat ล้วนอะผมว่า Ajak มัน มันมันเบาไปเยอะแบบเยอะมากๆ มันมันต้องลดพลังการ์ดกี่ใบอะถึงจะคุ้มอะเอาแค่พลัง สิบ สิบ นี่คือน้อยนะ สิบ นี่ถือว่าน้อยในฐานะการ์ด stat เฉยๆนะ แค่จะทำให้อาแจกเป็นการ์ดพลัง สิบ ก็คือต้องลดพลังการ์ด ห้า ใบแล้วอะยากเหลือเกิน อ่ะผมผมรีวิวกล่องให้แบบคร่าวๆนะครับ สัปดาห์แรก Hydra Bob Nebula Galactus Hydra Bob ตอนนี้ออกมาแล้วก็เป็นการ์ดตลกนะครับ หลายๆสำนักก็ให้ว่าเป็นการ์ดมีมอย่าไปเปิด ส่วน Nebula ก็เป็นการ์ดหนึ่งจี้เก่งทั่วไปอ่ะอยากได้หนึ่งจี้ไปเสริม deck control deck good card Nebula ก็ก็น่าเปิดหนึ่งในการ์ดหนึ่ง Energy ที่ดีที่สุด Galactus ก็ deck tier สอง tier สาม win con tier สอง tier สามแต่ว่าถ้าอยากเล่น deck Galactus มันก็ต้องเปิด Galactus อยู่แล้ว ไม่อยากเล่นก็ผ่านไม่ใช่การ์ดเก่งสมควรต้องมี สัปดาห์ถัดไป Ajax Darkhawk Meta Review ส่วนตัวคิดว่า Ajax ไม่เก่ง ถึงแม้ว่า Ajax จะได้ buff เป็น ห้า จี้พลัง เจ็ด แล้วก็ยังมองว่าไม่เก่งอยู่ดี ส่วน Darkhawk ช่วงนี้ถ้าใครอยากต่อต้าน Arishem ก็สมควรจะต้องมีมากๆสมควรจะต้องมีมากๆนะครับ เป็นทั้งของที่มาแก้ทาง meta ในตอนนี้ได้ แล้วก็เป็นทั้งสิ่งที่สร้าง deck ใหม่ให้คุณเล่นได้ Darkhawk ตอนนี้ค่อนข้าง popular ส่วน Meta Review เฉยๆนะครับ อยู่ในเกณฑ์เดียวกับ Galactus ก็คืออยากเล่น deck Thor แบบ full option ก็เปิด ไม่อยากเล่นก็ผ่านอ่าสัปดาห์ถัดไป Copy Cat Cull Obsidian Thanos สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่การ์ดใหม่ในกล่องดูเก่งที่สุด Copy Cat ดูจะเป็นใบเดียวที่เก่งในบรรดาการ์ดใหม่ในซีซั่นเนี้ยที่มันอยู่ในกล่องนะ ส่วน Cull Obsidian กับ Thanos ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็น meta ก็เป็น deck tier สอง tier สาม Cull Obsidian ก็ไปเสริม Thanos ได้ Thanos ก็สร้าง deck ใหม่เล่นให้กับคุณได้ แต่ก็อย่างที่บอก deck Thanos มันก็ tier สามอ่ะส่วนตัวให้ tier สามตอนนี้ ไม่อยากเล่นก็ผ่าน อยากเล่นก็เปิด สัปดาห์สุดท้าย Cassandra มันจะไม่อยู่ในกล่องนะ Cassandra จะเป็นการ์ดที่เข้าไปอยู่ในโหมดโต๊ะอาหารของ Deadpool คือคุณจะสามารถปลดล็อกได้ฟรี แค่ต้องใช้เวลาเล่นอีเวนต์ การ์ดที่จะเข้ามาในกล่องสัปดาห์นี้คือนิโกะมิโนรุเท่ากับว่าจะมีมิโนรุ Hope Summer Proxima Midnight ถ้าดู สาม ใบนี้สัปดาห์นี้น่าเปิดมาก ถ้าใครไม่มีสัปดาห์นี้น่าเปิดมาก Hope Summer การ์ดเก่งนิโกะมิโนรุการ์ดเก่ง Proxima ก็ก็เก่งเก่งในฐานะของเสริมของเสริม deck ทิ้งเออชอบเล่น deck Apocalyptic Card Proxima เข้าไปเสริมเข้าไปยกระดับ deck ได้ดีมาก Hope Summer ก็รู้กันอยู่แล้วอยู่ได้แทบจะทุก deck นิโกะมิโนรุก็รู้กันอยู่แล้วอยู่ได้แทบจะทุก deck สัปดาห์นี้น่าเปิดมาก